สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาคุยอะไร กันนิดหน่อยเนาะ ก็เกี่ยวกับสัจธรรมนี่แหละ สัจธรรม สัจธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา ว่า เอ่อ เราจะดำเนินชีวิตยังไงให้ถูกต้องแล้วก็มีความสุข ขยายแล้วก็เติบโต เพราะว่า สัจธรรมชีวิตก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติของคนเราก็เหมือนธรรมชาติของธรรมชาตินี่แหละค่ะ ธรรมชาติเขาจะมีการเติบโต ขยาย และเติบโต ถ้าธรรมชาติไม่เติบโตก็มีอย่างเดียวก็คือตาย คนเราก็เช่นกัน คนเรานอกจากเติบโตขยายและเติบโตแล้วคนเราต้องมีความสุข เพราะว่าเขากำหนดให้เราเกิดมาเพื่อมีความสุข ธรรมชาติของคนเราคือเกิดมาเพื่อมีความสุขไม่ใช่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสุขให้เป็นปกติ ถามตัวเรานะคะว่าทุกวันนี้เรา เราทำตัวเราหรือว่าเราให้ตัวเรามีความเป็นปกติด้านใดด้านสุขหรือทุกข์ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนเลือกเอง เราเลือกเองค่ะ ถ้าเราเลือกสุขแน่นอน มันย่อมมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุข มีอะไรเข้ามาเราก็มองเป็นบวกเป็นความสุขไปหมด แต่ถ้าเรามองทุกข์ เราจะมองแค่อย่างเดียว เราจะไม่เห็นอะไรดีๆในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือก ก็ชีวิตเราเกิดมาทั้งทีเราก็เป็นผู้เลือก ถ้าเราไม่เลือกคนอื่นก็จะเลือกให้เรา ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มีมาในชีวิต เราเคยขอบคุณเขาบ้างไหม เราเคยมองเห็นเขาบ้างไหม เราเคยสังเกตไหมว่าตั้งแต่เราเกิดมา เราได้อะไรมาในชีวิตบ้าง เราได้ของขวัญอะไรในชีวิตที่กำเนิดเกิดมา เรามีอะไรในชีวิต ตั้งแต่เราเกิดมาเรามีอะไรขึ้นมาบ้าง เรารู้จักขอบคุณเขาบ้างหรือเปล่า เราสำนึกรู้คุณเขาบ้างไหม การสำนึกรู้คุณก็เช่นเดียวกับการที่เราสำนึกรู้คุณบิดามารดาเรา ก็คือมีความสำนึกรู้คุณด้วยใจที่ปิติซาบซึ้ง และเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มา ฉะนั้น สิ่งรอบๆตัวเราที่เรามีอยู่ในขณะนี้ จงขอบคุณ จงรู้สึกดี จงซาบซึ้งในสิ่งที่เรามี เราทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน ตอนแรกคุณอาจจะทำแบบฝืนๆหน่อย เพราะคุณไม่เคยทำมาก่อน ตั้งแต่คุณเกิดมา คุณไม่เคยขอบคุณเลย ถ้าคุณเพิ่งหัดทำ เพิ่งล เพิ่ง เพิ่งลองทำ เข้าใจความรู้สึกว่ามันฝืนๆ มันก็เขินๆอายๆ มันไม่เป็นธรรมชาติ แต่ให้คุณทำไปทุกวันทุกวัน ไม่ แต่ไม่ใช่ท่องจำนะคะ ไม่เหมือนท่องจำหรือท่องเป็นนกแก้ว เพราะฉะนั้นการพูดพูดด้วยความรู้สึกด้วย เช่นเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่นี้ เราขอบคุณเขา เพราะเขามีให้เราได้ใส่ เขา เขารักเราเขาถึงมาเป็นของเรา เขา ถ้าเขาไม่รักเรา เขาจะไม่มาอยู่กับเรา เราจะไม่มีเขาในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำเนิดเกิดมา สิ่งที่มีเข้ามาในชีวิตเราทุกสิ่ง คือเป็นความรัก เป็นความรักที่เขารักเรา เขาถึงมาอยู่กับเรา ฉะนั้น มองแค่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละว่าสิ่งที่เรามีในขณะนี้ อะไรบ้าง จงรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งที่เขาเข้ามา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครได้มากได้น้อยได้เท่ากันไม่เท่ากัน ไม่ต้องค่ะ ถ้าการที่เราเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเขามีมากเรามีน้อย อันนั้นหมายถึง การที่เรารู้สึกอย่างนั้น คือเรามีความรู้สึกที่ขาดแคลน ถ้าเรายิ่งรู้สึกขาดแคลนเมื่อไหร่ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยค่า เราไม่เห็นค่าในตัวเอง แล้วถ้าเรายังรู้สึกอย่างนั้น ถามว่าสิ่งดีๆ สิ่งที่เขา หรือของขวัญที่อาจจะมี หรือของขวัญในวันข้างหน้า หรือของขวัญที่สิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่เป็น อ่า สิ่ง เขาเรียกอะไร พระเจ้าอยากจะมอบหรือประทานให้คุณเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ในเมื่อเรารู้สึกขาดแคลน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกเต็ม เราต้องรู้สึกว่าเราได้มาแล้ว เรามีแล้ว เรา เราสมบูรณ์แบบ ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้ได้ เชื่อค่ะว่า สิ่งดีๆก็จะตามเรามาทุกวันทุกวัน ค่ะ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหน้ามาก็มาพูดกันใหม่ในเรื่องทำนองนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ กดแชร์ไปเลยนะคะ ไม่ห่วงค่ะ ไม่มีลิขสิทธิ์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ